แต่คอมเมนต์บ่ได้กูถือใจ
เขาท่งนาเด้อพี่น้องเอ้ยสับๆมันก่อน
อืม
บาย อาหารการกินแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ท่ามกลางฝนตกลิ้นพะนะ
ผู้ใดมา
พอจะว่าไป
ไปเถอะ
เพิ่นห่วงป่าเพิ่นจะพา
ขับรถมา
น่าสิ
เพื่อขับรถมาเลย
อืมน้องเอ้ย
จะได้มากระจาย
หาหาปูหาปลา อืมจะแผ่มันก่อน อืมสุดยอดเลยไม่ถึงชีวิตคนบ้านๆเช้าหาเช้าหน้าพี่น้อง พี่เตอเจอกัน
ข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
อืมมันก็พี่น้องไอ้ป่าไหมปลาข้าวซอยอะ
คนป่า
ฝนตกลิ้นพร้อมพี่น้องเอ้ยทั้งกินทั้งไห้มันเผ็ด
อืม
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บนะพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งก็ได้
ประมาณบอก
บรรยากาศพี่น้อง
อืม
เอาอันมาสุนทรก่อนเที่ยมันมาซามันน้ำมันบก
น้ำมันขวดก็ได้น้อยได้หน่อยเนาะ
อยู่อยู่ตลาดสุขานะวางมันแต่ไงคือ
อันเทวดาบอกมาถึงนั้น
ไม่ได้บอก
เอากินข้าวกินข้าวยายบ้านเนาะ มันซุนเนื้อแช่ว บอกก็จะบ่ท้องละ
อืม
โอ้ยทั้งซุปหน่อไม้ทั้งนั้น
เอาเอาเราลงอีกแต่บวกเกียร์คิดตัว
ส้มตำพี่น้อง อืม
งั้นก็แกว่งตัว
อืมแม่
เอาเราลงอีกแต่บวกดิเกียร์คิดตัว ฮะจะเห็นว่าผัวข่อยพ่อให้ป่าไว้
อืมว่าจำได้พอดีเนาะเจ้า
อืม
เนี่ยคำหนึ่ง
ใครอยู่กับน้ำอยู่นี่ป่อนเมียดิ
เบ้ยใครกับแบงผัว
นี่บอกขันน้ำอยู่นี่ป่อนพร้อมเขาอยู่ซึ่งบริษัท
ไง ใครกับแบงเมียพะนะพี่น้อง
กินอยู่กับลูกเขยก็คือกันอาย
นั่น
อืม
อืมแมน
อันใดแซ่บๆแล้วสิเดมาให้ข่อยจนจนลูกเขยเดี๋ยวเบิ่งเนาะ
อืม
อืม
ช่วยได้คือพอสูบ่ข่อยว่า
อืม
สมควรคารวะเลยนะสมควรกราบตีนเลยนะน่ะ
บ่ ข่อยว่าแต่เกิดข่อยบ่กลับเดี๋ยวจ้ะ
คือ
อืมไปเอิ้นไปดู ว่าไปบ่อ่านแล้วไปว่าว่าว่า
กราบตีนเป็นหยัง
ข่อยขอโทษแล้วข่อยเคยตีเราจะกินไหม
เออเจ้าค่อยสีเรา
อืม
อืม ขอโทษ
อืม
คลิปนี้ออกอากาศได้ยังบัดเด้อ
ก็สร้างเขาไปอายแม่งดี
อืมยังกินเนาะ
อืม ตะกี้เขาตีกันหากันนะเพื่อนที่มันข่อยอะไร
อืม เป็นข่าวพูดที่เจอพี่น้องเอ้ย หาที่เจอเจอกัน หากินเท่ากินกินแซ่บๆเท่าเอ้ยกินแล้วก็หาปลา
อืม
หายาก อุดน้ำมาพอกันค่ะทุกคน
อืม
อืม
พูดอ่ะมุนน้ำมาพอกันพะนะพี่น้องเอา
อืม
เอามายาน้ำกันโอ้ยจะมันเผ็ดจะมันแซ่บแล้ววะเนี่ยมัน
อืม
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
ปลาปิ้งดิบๆปลาปิ้งส้ดๆมันแซ่บเจ้า
บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเอ ย ปิ้งผัก ปิ้งผักก็สั่นปิ้งปลาข้าวซอยอมฉี่พะนะพี่น้องเอ้ยมันแซ่บห้างฮะ
อืม อืม
ผมลำลำ
ขมอำลำ
ผักกาดยาปะทายนอยู่ผักกาดยาอยู่หันกับมองกับมี่ผักกาดยา
อืม ผักกัญญาก็มี
ทางหวนปะทายเอาวะ
ผักเกษตรก็มีผักกระถินก็มี
อันใดดีไปกินเขาอยู่ไสนี่เขาสิตักมาข่อยละก่อน
อืม
ลูกเขยนี่แนมนำเหมือนกับลูกสาว
อืม
อืมนี่ดี เอาแม่มึงโลด
เบ้ยแม่นมามกับบุ่ม
อืม
อืม
เนาะ ต้องมาฝึกแห